เป็นบทเรียนนะต่อไปชาวนาอาจจะต้องทันสถานการณ์เลย
โอเค ใช่งั้นผม
ทีนี้
ถึงถึงตอนนี้ผมสรุปให้ชาวนาฟังนะครับว่า
เสนอ อ้าว
ครับ
นโยบาย จำนำข้าวเนี่ยนะครับ
อืม
ยังไม่เลิก
ไม่เลิกแล้วเดินหน้าต่อ
เราจะเดินหน้าต่อ
อ้าว
เท่านั้นเอง
แล้วมี แล้วถึงจะปรับลดลงปรับลดลงนะแต่มีมาตรการชดเชยอีกเยอะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังภายหลังนะแต่ตอนนี้พูดว่าเหตุที่ต้องปรับลดต้องทบทวนนี่
พูดง่ายๆว่าใช้ใช้หลักการสถานการณ์ลดราคาจำนำข้าวเป็นกล้องกล้องส่อง
หนึ่ง
อ่า
รู้เขารู้เราหน่อย
รู้เขารู้เราเพราะรายการอื่นยังไม่มีใครบอกนะ
อืม ก็
จะส่องให้รู้เขารู้เราอย่างไงอ้าว
หนึ่ง
ผมเสนอสามด้าน
เหตุเหตุปัจจัยมันมีกี่ด้านนะ
ผมเสนอสามด้านนะ
เอาหนึ่งลองว่าสิ
ด้านที่หนึ่ง
ด้าน
การมองปัญหาต้องสัมพันธ์กัน
อ่า
หนึ่งสัมพันธ์กับสถานการณ์ต่างประเทศ
มีปัจจัยด้วยใช่ไหมเป็นเหตุหนึ่ง
มี
เป็นปัจจัยหนึ่งนะ
ในต่างประเทศ
อ่าสองปัจจัยภายในประเทศ
เอาสอง ภายในประเทศโอ้อันนี้อันนี้หนักอันนี้เห็นชัดเลยเห็นชัด
นะครับ การต่อสู้การประชาธิปัตย์เขาลุกอย่างนี้เหมือนมวยครับต่อยกันแล้วพรรคเพื่อไทยต่อยหรือไม่ต่อยนอกจากไม่ต่อยแล้วยังไม่เต้น footwork อีกเลย
ก็เลยโดน
เจอเข้ากระโดงคางสาม
เอาสามสาม สถานการณ์
มันเป็นสถานการณ์ภายในประเทศแต่เป็นสถานการณ์พิเศษ
พิเศษ
พิเศษ
ซึ่งมันส่งสัญญาณมาที่หน้าขาวจะล้มรัฐบาลยังไงยังไงยังไงมันจึงทำให้เป็นปัจจัยสามปัจจัยนี้
อ่ะ
เอาผมผมขอเริ่มที่ต่างประเทศกัน
เอาไหม เอาโอเคเอาเริ่มเลย
นะครับ
มันเป็นไงเอางี้ต่างประเทศมีอะไรทำไมต้องมากระทบกับเรื่องราคา
เอา
ครับผมมันเริ่มต้นอย่างนี้นะครับว่า ประชาธิปัตย์นะครับ
ครับ
เสนอตัวเลขซึ่งหาไม่เจอเลยว่ามันมาจากไหน เสนอตัวเลขว่า รัฐบาลไทยกำลังขาดทุนจากการโครงการจำนำข้าว สองแสนหกหมื่น ล้านต่อปี ผมซึ่งตามข่าวทางเอ๊ะมันเอามาจากไหนว่าตัวเลขเนี่ยตัวเลขการปิดบัญชีของกระทรวงการคลังก็หาไม่เจอ จากตัวเลขของกองปิดบัญชีซึ่งหาไม่เจอนะนะ นายอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านก็บอกว่า มันทนไม่ได้หรอกถ้าเรายังขาดทุนปีละ สองแสนหกหมื่
อืม
น นายกรณ์จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีคลังเดี๋ยวนี้เป็นรัฐมนตรีเงาของพรรคก็เสนอตัวเลขนี้
อืม
ปรากฏว่าก็ไปลงในหนังสือพิมพ์ฝรั่งในเมืองไทยชื่อบางกอกโพสต์
อืม นี่ละ
อ่าปรากฏว่าไอ้รายสัปเอกสารรายสัปดาห์ของนิตยของไอ้สำนัก ประเมินอัตราความน่าเชื่อถือของประเทศนั่นนะมูดี้
มูดี้ อ่า
ก็ไปเขียนลงรายสัปดาห์
ไปหยิบเอาบางกอกโพสต์
บางกอกโพสต์
อ่าหยิบเนชั่น
เนชั่นนะ
บังเอิญประเทศไทยหนังสือพิมพ์ฝรั่งมันไม่ค่อยเอามันไม่ค่อยเอากับเรา
มีอยู่สองฉบับ ไม่ได้เอาตัวเลข
นี่มันเกือบจะเรียกว่าเป็นเหลืองเลยนะครับทั้งสองฉบับก็ว่าได้นะ
ใช่ใช่ เสร็จแล้วพอมันลงปั๊บเนี่ยนะ
อืม
ในรายงานประจำสัปดาห์ของมูดี้บอกว่า เขาประเมินว่ารัฐบาลไทยจะขาดทุนปีละประมาณแสนล้าน
อ่า
ที่ตัวเลขที่รัฐบาลแจ้งมา
อ่า
พอขาดทุน สองแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยนะสงสัยจะต้องประเมินอัตราความน่าเชื่อถือของระบบเศรษฐกิจไทยปรับลด
คือปรับลด เครดิตของ
เครดิต
ปรับลดเครดิต
ประเทศอะ
อ่า
ปรากฏไอ้มูดี้นี่เอาข้อมูลจากบางกอกโพสต์เนชั่น
บางกอกโพสต์เนชั่นอ่า
พอพอพูดปั๊บเนชั่นก็เอาคำพูดเอ่อไอ้มูดี้มาใส่ใหม่อีกที
มาใส่มาอีกฮะ นะเขาบอกว่าเขาว่าจะประเมินใหม่
ท่านเห็นหรือยังเทคนิคมันเป็นยังไง เออ
แต่เขายังไม่ได้ลดไอ้อัตราความน่าเชื่อถือของประเทศไทยหรอกจะประเมินใหม่แล้วก็นี่พาดกลายเป็นพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยทุกฉบับ
เออ เออ
คือแม้ว่าเราจะยืนยันว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันก็เป็นจิตวิทยา
เออ
นั่นข้อที่
เป็น
อ้าว
หนึ่ง
จิตวิทยาทั่วโลก
ใช่ในเรื่องเรื่องอัตรา
เดี๋ยวสิ รัฐมนตรีเราก็เลยเส้นตื้นก็ปึ๊บปั๊บเอากับเขาเลย
อ่า ปั๊บปั๊บปั๊บนั่นข้อที่หนึ่ง
นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเอา
ข้อที่สองก็คือว่าราคา
เอาฝ่ายต่างประเทศ
ราคาข้าวในตลาดโลก เริ่มต้นตั้งแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เกิดขึ้นมาเนี่ยอินเดียซึ่งไม่เคยได้ขายข้าวเนี่ยนะครับก็มีข้าวเหลืออยู่สามสิบล้านตันเขาเอามาเทใส่ตลาดเลย
อืม
เดี๋ยวก่อนพูดถึงตลาดโลกอินเดียนิดหนึ่งเสริมรายการเราเคยพูดไปแล้วไฟดับในอินเดีย
อืมอืม
เพราะว่ามันสูบน้ำกันจนเพื่อจะทำราคาข้าวกันไงใช่ไหม
ก็ ก็ราคา
ข้าวออกมาเยอะมากเอามาเยอะ
ข้าวออกมาเยอะมาก
อ๋อครับ
เออ
ที่ที่ไฟดับครึ่งประเทศนะนะเพราะว่าชาวนามันปั๊มน้ำ
อืม
ปั๊มพร้อมๆกันจนไฟดับครึ่งประเทศเลย
ชาวนาอินเดีย
อืม
นะครับแล้วก็มีผลทำให้ ความจริงข้าวอินเดียข้าวไทยมันไม่ไม่เหมือนกันหรอกครับ
คุณภาพต่างกัน
เขาจะเม็ดสั้นกว่าอะไรนะ
แต่มันเป็นจิตวิทยามันเป็นเรื่อง
เป็นจิตวิทยา
demand supply
อ่า
supply มันเยอะ
ใช่
อ้าวเอาที่สอง
คราวนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะข้าวไทยที่เราซื้อมาหมื่นห้าเนี่ยนะมันยังไงก็ไม่ถึงสักที
อืม
ในราคาตลาดโลกก็เป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้
เออ
มูดี้ชักเลแล้วเว้ยสงสัยขาดทุนสองแสนหกแน่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็คิดว่าเอาละเราทำมาตั้งปีครึ่งแล้วนี่นะ ต้องมาปรับปรุงกันใหม่ละเท่านั้นเอง
อืม
คือเป็นเป็นเป็น
นี่คือสาเหตุต่างประเทศ
อ้าว
คือเป็นเป็นการหยุดกระแสหยุดจิตวิทยาจากต่างประเทศ
อ้าว
ใช่
ที่เขาจะเชื่อมั่นต่อประเทศแต่ผมมีข้อสังเกตนิดเดียวว่าการจัดอันดับเที่ยวนี้หรือสถาบันการจัดอันดับที่ มีมีปัญหากับเราเนี่ยแต่ผมแปลกว่าการจัดอันดับมันจัดกันทุกสถาบันนะแต่ไออีกตัวนึงคือ เอส แอนด์ พี Standard and Poor ไม่เห็นเขาจัดเลย
เอส แอนด์ พี
ไม่เป็นไร
เนี่ยแสดงว่าไม่ก็แสดงว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ตื่นข่าวนี้แต่ว่าไอ้มูดี้เจตนาเล่น
อ๋อตื่น เออ
มีเครือข่ายจะเล่นกัน
พูดง่ายๆคือ เหมือนเพลงคาราบาวอ่ะ คือเย็บเมืองเย็บยีนเมืองไทยส่งไปเมืองนอกติดเมืองนอกกลับมาใหม่
อืม
อ่า
อืม
คือความจริงก็คือแหล่งข่าวเดียวกันนั่นแหละที่จะล่อรัฐบาล
อ่า คือ Made in Thailand นั่นแหละ
เมื่อกี้ท่านบอกไปสองข้อข้อที่สาม
อ่า
อ่ะ
ไม่บอกไม่ได้นะ อันนี้ต้องต่อว่าประชาธิปัตย์ใจร้ายเหลือเกิน
อันนี้ปัจจัยต่างประเทศอยู่ป่ะ
ปัจจัยต่างประเทศเหมือนกันครับ
ยังยังอยู่ต่างประเทศนะ
ยังอยู่ต่างประเทศนะ
ครับ
จำได้ไหมครับวันที่ทักษิณมาเป็นนายกใหม่ๆ
อ่า
อืม
นะครับข้าวที่เราท่านอดิศัยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ผมเป็นที่ปรึกษาเราจำนำข้าวอยู่ที่ แปดพัน
แปดพันบาท
อืม
แปดพัน วันนั้นเนี่ยราคาทองคำ แปดพัน เศษเศษเท่านั้นนะ
ก็คือพูดง่ายหนึ่งเกวียน
หนึ่งเกวียนได้ทองบาทหนึ่ง
เกวียนเท่ากับหนึ่งบาท อ่า
อืม
แล้ววันนี้วิกฤตของแฮมเบอร์เกอร์ซึ่งเกิดขึ้นตอนช่วงที่เรากำลังรัฐประหารกันหลังจากนั้นไม่นานนะครับแล้วก็เกิดการฆ่าประชาชนเกิดวิกฤตต่างๆเราถูกซ้ำเติมหนัก
ครับ
ค่าเงินต่างประเทศมันลดลงทันทีราคาทองคำเลยกลายเป็น
ลดลงทันที
สองหมื่นขึ้นมา
สองหมื่นสองหมื่นสี่สองหมื่นสาม
ตอนที่นายอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ยแหละครับทองคำพรวดเลยครับ
พรวดขึ้นมา
ทำให้ วันนั้นข้าวของนายพิสิทธิ์ก็ไม่ถึงหมื่นบาท
ไม่ถึง
อืม
ตายเลยนะ
อ่า
ดังนั้นวันนี้เนี่ยครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เขาให้เป็นหมื่นห้าเนี่ยเห็นใจเขาเถอะเพราะยังซื้อทองไม่ได้บาทหนึ่ง
นี่
อ่าใช่
เห็นไหมครับ
อันนี้
ใช่ใช่
เท่ากับเขาได้เจ็ดพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
แต่นี่ดันมาตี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 จนกระทั่งสุดกันอย่างนี้ ตรงนี้ผมมองว่าเรื่องต่างประเทศเหมือนกัน
อืมก็มีผล
เข้ามาถึงในประเทศแลกมาประเด็นที่สอง
อันอันเพราะนั้น ปัจจัยที่หนึ่งคือต่างประเทศ
ต่าง
อ่า
เรื่องโมดี้นะ
ประเทศ
อ่า
เรื่องข้าวอินเดียเรื่องราคาข้าวในตลาดโลกคือก็เริ่มจากอินเดียแหละแล้วก็เรื่องทั้งประชาธิปัตย์เรื่องราคาทองคำพวกนี้มันเป็นดัชนีที่เปรียบเทียบกันได้มันก็มีผลให้ทำให้รัฐบาลจะต้องมาคิดทบทวน
เออ คนที่เคยกินข้าวราคาเมืองนอกมันแพงนะ
อืม
ท่านไปอยู่อเมริกาท่านไปอยู่ยุโรปสิ
ครับ
ข้าวนี่แพงกว่าขนมปังนะ
เอาแพงกว่า
เออดังนั้นก็ประหยัดกันสิ
อืม
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งดีมานก็ลดลงเอานะ
ใช่
อันนั้นนั่นนั่นต่างประเทศ
เข้ามาในประเทศยัง
เรื่องต่างประเทศ
ทีนี้ในประเทศอ่ะ
อ่ะผมเริ่มก่อนนะ
เอาในประเทศ
ในประเทศพอโยงเข้ามาในประเทศเจอมูดี้อย่างนี้ แหมซึ่งในประเทศนี่ผมต้องพูดจริงๆนะ ผมตำหนิ มันเหมือนมวยชกกันนะ
อืม
ผมตำหนิรัฐมนตรีเรา
เอาละอันนี้เราก็ว่ากันไปแล้วว่า
นะนะตำหนินะ คือต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันต้องสู้กันเต็มที่ทำไมขวัญอ่อนเหลือเกิน
อ่า
อืม
นะครับถ้าเป็นผมนะให้ยืนอยู่ต่อไป
อืม
และที่สำคัญก็คือคณะกรรมการข้าวพิจารณาเรื่องนี้
อืม
แหมพอมูดี้เข้ามาปั๊บพิจารณาคณะกรรมการข้าวนี่ไม่ใช่คณะรัฐมนตรีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็น
ถามว่าพอคณะคณะกรรมการข้าวพิจารณาแล้วทำไมครม.รับลูกทันทีเลย
คือครม.จะเอาตาม
ดึงซะเดี๋ยวไม่ได้หรือ
คือครม.จะเอาตามกรรมการหรือไม่เอาตามก็ได้
เออ
แต่ว่าก็มักจะเอาตามแหละแต่มันก็มีข้อตกแต่งได้หรือก็ดึงเวลาได้
นั่นสิ ตรงนี้ผมถือว่าเพลี่ยงพล้ำ
ก็ เอาละก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจแบบไม่มีเหลี่ยมทางการเมืองจะบอกว่าเพียงพล้ำก็ได้แต่ว่าความไม่มีเหลี่ยม
นี่แหละ
ความไม่มีเหลี่ยมคือตรงไปตรงมา
นั่นแหละ พอพอถอยปั๊บประชาธิปัตย์ก็ซ้ำเลยครับใน
ซ้ำเลย
เนี่ย
ทางการเมืองนี่บางทีต้องยืนกันอย่างเจ็บก็ต้องเจ็บนะ
คือ
อ่า
คือไอ้ไอ้เรานี่ไม่มีเหลี่ยมเพราะประชาธิปัตย์เหลี่ยมเยอะนี่พอเห็นทีปั๊บก็ซัดเลยอ่ะ
เออ เออ เรื่องนี้ติตำหนิรัฐมนตรีพาณิชย์ก็จริงแต่ก็ต้องเห็นใจแกนะ
อืม
หมื่นห้านี่เข้ามามันเป็นเรื่องในประเทศต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับท่านท่านผู้ชมครับการจำนำข้าวต่างจากโรงรับจำนำนะ
อืม
โรงรับจำนำกับโรงสีจำนำข้าวโรงรับจำนำจำนำทีวีจำนำทองคำนี่อันนั้นเขากดให้ต่ำ นะครับแต่จำนำข้าวนั้นเขากดให้สูงเขาทำให้สูง
เขาดึงให้สูง
อ่า
และปรากฏว่าเทคนิคของเราเนี่ยไปพูดหลงคารมประชาธิปัตย์ได้ยังไงว่าขาดทุนขาดทุน ถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะว่าคำว่าขาดทุนนี่มันถ้าคุณบอกว่าจำนำข้าวขาดทุนนี่นะเท่ากับคุณจะไปเอาประโยชน์กับชาวนาสิ
อ่าใช่
แล้วตอนวันที่ประกันราคาของประชาธิปัตย์ก็จ่ายไป แปดหมื่นล้านแสนล้านเหมือนกันนี่แจกอย่างเดียวอันนั้นไม่ขาดทุนเหรอ
อ่า
วาทกรรมตรงนี้ใช้คำว่าขาดทุนไม่ได้
คือ
เงินงบประมาณตรงนี้เดี๋ยวขอนิดเดียวเงินงบประมาณตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นเงิน พดุงคุณภาพชีวิตชาวนาถูกไหมครับ
เหมือนกับที่เราทำกับสามสิบบาทรักษาทุกโรคปีละแสนล้าน
เหมือนกัน มันก็เหมือนกับเงินที่ประชาธิปัตย์เอาไปช่วยชาวนาแบบให้เปล่าแล้วไม่ได้ข้าวเลยนะ
อ่า
อันนี้จำนวนใกล้เคียงกันแต่ยังมีข้าวขายนะ ดังนั้นมันการขาดทุนเป็นการหลงวาทกรรมของเขาพอหลงหนักเข้าหนักเข้าพอถูกต่อยมึนพอมึนเข้าเออขาดทุนจริงวินัยการเงินไปนู่นเลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องขยายคำของท่านสุนัยนิดนึงครับก็คือว่านโยบายนี้มันเริ่มต้นจากการได้ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวนา
งบประมาณตัวนี้ไม่ใช่เรื่องขาดทุนเป็นเรื่องพยุงฐานะชาวนาพยุงคุณภาพชีวิตเขา
เรื่องภายในประเทศนี่
เศรษฐกิจก็ดีขึ้นถูกไหมครับ
มุมมุมหนึ่งของดร.สุนัยก็ถูก แต่มุมของผมถ้าว่าถึงปัจจัยภายในประเทศนะ
อืม
เรื่องของขบวนการต่อสู้กันภายในประเทศเนี่ย คือมันเริ่มตั้งแต่ต้นแล้วพอบอกว่าจะมีการประกันหมื่นห้านี่คัดค้านตั้งแต่เริ่มเลือกตั้ง
อืม
ซัดกันมาแต่หนักแต่นู่นก็คือว่ากลุ่มผลประโยชน์ในประเทศเนี่ย
อืม
ไม่ยอม
อืม
พอไม่ยอมถามว่ารัฐบาลต้องยอมแล้วก็รัฐบาลก็ไม่ยอม
กลุ่มแรกที่ขยายความคุณสุทิน
คือ คือคือกลุ่มทุนและก็กลุ่มที่ค้าขายเกี่ยวกับข้าวเนี่ย
อ่านั่นแหละ
ผู้ส่งออกบ้างลงสีบ้างเนี่ย คือโดยเฉพาะผู้ส่งออกเนี่ยไม่ยอมพอไม่ยอมปั๊บพวกนี้ก็พยายามสร้าง เครือข่ายที่จะมาเล่นงานนโยบายนี้กันอย่างเป็นระบบเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนอัดมาตลอดกดมาตลอดไม่ว่าจะเป็นซีกเครือข่ายทางนักวิชาการฝ่ายของเขาฝ่ายนักเคลื่อนไหวฝ่ายโน้น ฝ่ายไหนก็ออกมาลุมเร้าแล้วก็ทำลายความชอบธรรมของระบบจำนำข้าวมาตลอด
นี่ไง ถ้า ถ้าแก้ได้
ต้องบอกว่าพ่อค้าส่งออกเป็นผู้กำหนดราคาการส่งออกข้าวมาตั้งแต่สนธิ
อ่า มาแต่ไหน
เอ
สัญญาบาวริงแล้ว
อ
มาแต่ไหนแต่ไร
เอาละถ้าอย่างนั้น
อันนี้อันนี้ผมถือว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นปัจจัยหลักเลยนะพวกนี้ไม่ยอมอืม
ถูกต้องไง
อืม
ถ้าอย่างนั้นถ้าย้อนเวลาได้
ครับ
วันนี้นะ
ครับ
ยืนมันอยู่อย่างนี้
อืม
แล้วเต้น footwork footwork นะครับแล้วพยายามยันไว้ สอง ปรับครม.ซะ
อืม
นะครับหาคนที่มีประสิทธิภาพในการที่จะวิ่งตลาดเข้ามาช่วย
อันนั้นอันนั้นก็ว่ากัน
นะครับผมผมขยายความอีกนิดนึงนะ
แต่พูดตรงนี้เดี๋ยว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 
เดี๋ยวทางออกค่อยว่ากัน
ถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณคุณบุญทรงจะโกรธผมแต่หาคุณบุญทรงก็เสียสละมากนะ
อืม
เสียสละมากเพราะไปรับทำงานหนักตั้งแต่ต้นไงงานนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ไม่อันนี้ผมผมผมจะไม่แก้ตัวแทนท่านรัฐมนตรีบุญทรงแล้วล่ะครับ
ต้องเห็นใจกันเหมือนกันนะเรื่องนี้นะ อืม
การไปเป็นรัฐมนตรีนะแปลว่าไปแบกภาระใหญ่ของประเทศนะ
ก็ถูกไง
อืม
ครับ
ถูกไงแต่ว่าถ้านั่นจริงๆก็ต้องปรับครม.แล้วหาคนใหม่มาใส่
นะ
อันนี้อันนี้เป็นทางออก
อย่าอย่าถอยกันอย่างนี้
อันนี้เป็นทางออกแต่ว่า
อืม
เรื่องอ่ะที่จริงมันต้องว่ากันเบรกหน้าเลยนะ
เอา เบรกนะ
อ่า
เดี๋ยวเบรกหน้ามาดูอีกทีปัจจัยภายในประเทศปัจจัยพิเศษแล้วก็มาดูว่าวันนี้ทางออกที่ชดเชยซับน้ำตาพี่น้องเกษตรกรมี
หัวใจสำคัญนะ ทำยังไงอ่า
มีอาจจะได้เยอะกว่าเดิมด้วย
เอา
สักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับปัจจัยภายในประเทศที่ผมให้น้ำหนักมากซึ่งเป็นมุมมองของผมก็คือว่าขบวนการหากินกับธุรกิจข้าวเนี่ยซึ่งฝังรากลึกแล้วก็กินมานานเนี่ยพอมาเจอนโยบายใหม่อย่างนี้เนี่ยเขาไม่ยอมจะต้นพอไม่ยอมปั๊บเขาก็เล่นไม่เลิก